สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋าไข่หวาน MYM789 จ้า วันนี้ไข่หวานจะมาแนะนำตัวสูตร AI นะจ๊ะสูตร AI เด้อตัวเนี้ยสามารถ ใช้บูทโบนัสได้นะจ๊ะตัวเนี้ยขอโค้ดที่แอดมินนะเงื่อนไขการรับโค้ดนะจ๊ะเดี๋ยวไข่หวานแปะเงื่อนไขไว้ให้เด้อ อ่ะเนี่ยเงื่อนไขนะจ๊ะเติมฝากเล่นนะจ๊ะ100 บาทขึ้นไปปุ๊บก็สามารถขอโค้ดได้นะจ๊ะ เดี๋ยวไข่หวานแปะตัวอย่างวิธีการใช้ให้นะจ๊ะไป
วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ตัวโปรแกรม Boost Bonus นั่นเองครับผมบอกเลยว่าวิธีการใช้งานเนี่ยง่ายมากๆ อย่างแรกนะครับกรอกลิงก์เกมนะ โดยลิงก์เกมเนี่ยเราจะไปเอาอย่างนี้ครับผม เปิดไปที่หน้าเกมเลยครับ จากนั้นก็ก๊อปโค้ดข้างบนเลยครับผมนะ คัดลอกเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ไปกันที่หน้านี้เลยครับผมหน้าตัว Boost Bonus นะ จากนั้นเราก็วางลิงก์ที่เราก๊อปมาเลยครับผม จากนั้นเราก็กดตกลงครับผมรอสักครู่นะครับกำลังโหลดข้อมูลนะ จังหวะนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะสำหรับเกมนี้นะครับผมนะมีตัว Boost Bonus คอยช่วยด้วยนะ บอกเลยว่าวิธีการใช้งานเนี่ยใช้งานแบบว่าง่ายมากๆเลยนะครับผมผู้ชมทุกคนครับ ก็อย่าลืมไปลองใช้กันนะครับ
เป็นไงจ๊ะใครได้ดูตัวอย่างแล้วอย่าลืมนะจ๊ะใครที่ฝากเล่นนะใครที่ฝากเล่นแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าไม่แตกเลยสามารถไปขอโค้ดใช้ตัวนี้ได้นะจ๊ะกับแอดมินเลยตัวนี้อย่าลืมไปใช้กันนะจ๊ะบุยบุยจุบุ